วันนี้นะครับเราจะพามาพบกับเจ้า BM Z4 ที่เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ ด้วยเลขไมล์เพียง 53,000 กิโล
In audio.
คันนี้โดยรวมๆแล้วเป็นรถที่สภาพสวยงาม และคุ้มค่าทันสมัยกับราคา 2,590,000 บาทครับ
In audio.
เราลองมาดูรอบๆรถคันนี้นะครับ รอบๆรถคันนี้โดยการดีไซน์ที่ล้ำสมัยของรถสปอร์ต roadster นะครับ คุ้มค่ากับราคาด้วยสีสันของตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ ทำให้ดูสวยงามหรูหราดูสปอร์ตมากขึ้น ชุดแต่งทั้งคันเป็นชุดแต่งของ M Sport นะครับ มาดูตรงล้อนะครับ ล้อคันนี้ได้เป็นล้อ M Sport เบรก M Sport สีน้ำเงิน ตามแบบฉบับของ BMW นะครับ ลองดูรอบๆรถนะครับ รถคันนี้ได้เป็นหลังคาแบบเป็นผ้าใบ ที่เป็นหลังคาผ้าใบเพื่ออะไร เพื่อลดน้ำหนักตัวถังให้เบาขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยในการเปิดปิดของหลังคานี้จะใช้เวลาในการเปิดปิดที่เร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ลองดูกันนะครับ ในระยะการเปิดปิดของหลังคาผ้าใบอันนี้สามารถเปิดปิดได้ในระยะเวลาที่เร็วมาก แล้วโดยระบบช่องเก็บสัมภาระของรถคันนี้นะครับ เรามาดูกันช่องเก็บสัมภาระคันนี้มีความกว้างใหญ่สามารถใส่ของได้เยอะกว่าเดิมด้วยครับ ด้วยดีไซน์ที่สปอร์ตและล้ำทันสมัยแบบนี้ บ่งบอกถึงเจ้ารถคันนี้มีความหรูหราดุดันสปอร์ตด้วยเบาะสีแดงนะครับ แล้วก็ภายในที่ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น BMW Z4 คันนี้โดยรวมๆแล้วเราได้ดูเห็นถึงความสวยงามของคันนี้ว่า เป็นรถที่เข้ามาใหม่แล้วก็ใช้งานน้อย และก็ถนอมในการใช้งานมากครับ คันนี้ผมขอเสนอขายอยู่ที่ 2,590,000 บาทครับ กับเจ้า BMW Z4
In audio.